สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 33 ถึง 37 นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคริสเตียนกับคำสาบานนะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าอีกประการหนึ่งท่านทั้งหลายได้ยินคำที่กล่าวไว้แก่คนโบราณว่าอย่าเสียคำสัตย์สาบานที่ได้ถวายแด่พระผู้เป็นเจ้าจะต้องรักษาไว้ให้มั่นฝ่ายเราบอกท่านว่าอย่าสาบานเลยโดยอ้างถึงสวรรค์ก็อย่าสาบานเพราะสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้าโดยอ้างถึงแผ่นดินโลกก็อย่าสาบานเพราะแผ่นดินโลกเป็นที่รองพระบาทของพระเจ้าหรือโดยอ้างถึงกรุงเยรูซาเล็มก็อย่าสาบานเพราะกรุงเยรูซาเล็มเป็นราชธานีของพระมหากษัตริย์อย่าสาบานโดยอ้างถึงศีรษะของตนเพราะท่านจะกระทำให้ผมขาวหรือดำไปสักเส้นหนึ่งก็ไม่ได้จริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่พูดแต่เพียงนี้ก็เพียงพอคำพูดเกินนี้ไปมาจากความชั่วในพระคัมภีร์ตอนนี้นะฮะได้พูดถึงเรื่องของการสาบาน ชาวยิวเนี่ยนะครับกับคนไทยมีนิสัยคล้ายกันคือชอบสาบาน ให้ฟ้าผ่านะอย่างนั้นนะตายใน3วัน7วันชาวยิวก็เป็นเหมือนกันครับเขาชอบสาบานโดยอ้างอะไรครับอ้างแผ่นดินโลกอ้างสวรรค์อ้างถ้าดูในพระคัมภีร์อีกหลายตอนนะครับเขาก็อ้าง เรื่องของแท่นบูชาบ้างอ้างเรื่องของถวายบนแท่นบูชาบ้างสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับไอ้การที่จะไปอ้างให้มันคำพูดมันน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นพระคัมภีร์ในตอนนี้จึงสอนเรา เนื้อหาทั้งหมดคืออะไรครับอันที่หนึ่งก็คืออย่าสาบานพร่ำเพรื่อ ถ้าเราอ่านข้อ34ปั๊บเราจะบอกว่าอย่าสาบานเลยถ้าเราตอบคริสเตียนบางคนโดยพระคัมภีร์แบบตรงตัวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ขอบอกนะครับว่าคำว่าสาบานมาจากโอมนีโอ โอมนีโอนั้นแปลว่าปฏิญาณได้ด้วยนะครับดังนั้นเองคริสเตียนปฏิญาณไหมล่ะครับพระคัมภีร์ใช้คำคำนี้กับพระเจ้าหลายครั้งทั้งหมดใช้21ครั้งนะครับในพระคัมภีร์เกี่ยวกับคำว่าโอมนีโอหรือสาบานหรือปฏิญาณเนี่ยนะครับพระเจ้าเองก็ใช้คำสาบานไปอ่านในฮีบรูบทที่6ข้อ17สิครับพระเจ้าก็ยังทรงสาบาน ในฮีบรูบทที่6ข้อ16ได้พูดถึงมนุษย์ก็สาบานต่อหน้าผู้ใหญ่กว่าตัวเองนะครับโดยสุดท้ายเนี่ยนะครับอย่างเวลาทำพิธีปฏิญาณตัวเองเนี่ยนะครับต่อหน้าคนที่ตำแหน่งสูงกว่าเพื่อจะได้รับเข้ารับตำแหน่งหรือบางคนเนี่ยนะครับเขาทำปฏิญาณกันเวลาแต่งงานใช่ไหมครับปฏิญาณในพิธีบัพติศมาเราปฏิญาณได้ครับนะฮะมนุษย์จะต้องทำ ปฏิญาณแต่ว่าไม่ใช่พร่ำเพรื่อนะครับ ในวิวรณ์บทที่10ข้อที่5ทูตสวรรค์ยังปฏิญาณยังสาบานเลยครับดังนั้นเองคริสเตียนเราสาบานได้นะอยู่ต่อหน้าศาลก็สาบานได้แต่ว่าคำว่าสาบานของคริสเตียนนั้นเราเอาพระเจ้าเป็นหลักและไม่ทำพร่ำเพรื่อนะครับต้องทำแบบจริงจังเสมอนะครับเพราะมันใช้คำเดียวคำว่าปฏิญาณหรือโอมนีโอนั่นเองนะครับอันที่สองจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าคริสเตียน พระเจ้าไม่ให้สาบานอย่าสาบานพร่ำเพรื่ออันที่1นะครับอันที่2ก็คือพระเจ้าต้องการให้เราพูดความจริงเสมอ นะครับแต่การพูดความจริงนั้นทำไมเราจึงพูดความจริงเพราะอะไรครับเพราะยอห์นบทที่8ข้อ44บอกว่าซาตานเป็นพ่อของการมุสาเมื่อเราไม่ได้พูดความจริงเราก็เป็นเหมือนกับซาตานนะครับอีกประการหนึ่งเราถูกสร้างตามพระฉายของพระเจ้าเมื่อเราถูกสร้างตามพระฉายของพระเจ้าเราจะต้องพูดความจริงแต่ขณะที่เราพูดความจริงนะครับมีบางคนบอกแกพูดมาเลยจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ต้องมาจากมันนะครับพูดแบบนี้ไม่ถูกครับเพราะพระคัมภีร์สอนเราเรื่องความสุภาพพระคัมภีร์ยังสอนเราเรื่องความจริงด้วยความรักกลับไปอ่านเอเฟซัสบทที่4ข้อ15สิครับเราจะรู้ว่าการพูดความจริงไม่ใช่เอาความจริงมาพูดเท่านั้นแต่ต้องพูดความสุภาพและความรักด้วยวันนี้พระคัมภีร์กำลังสอนเราเกี่ยวกับเรื่องคริสเตียนกับคำสาบานว่าคริสเตียนจะต้องไม่สาบานพร่ำเพรื่อ อันที่สองจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ด้วยความรักขอพระเจ้าอวยพรครับ